สวัสดีค่ะ ดิฉัน Sumarlai โอไบรอัน ผู้หญิง สี่สิบ บวก มีเสน่ห์ด้วยสองสิ่งนี้ เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายของผู้หญิงต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นระบบเผาผลาญที่ช้าลง ความยืดหยุ่นของผิว และระดับพลังงานที่ลดลง แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความสวยความงาม และเสน่ห์ของสาววัย สี่สิบ บวก ตรงกันข้าม หากดูแลสุขภาพด้วยโภชนาการที่ดี และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่เพียงแต่จะช่วยให้รูปร่างกระชับและดูอ่อนเยาว์ขึ้นเท่านั้น แต่ยังส่งผลให้มีความมั่นใจ สดใส และเปล่งประกายจากภายใน และในบทความนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับอาหารที่ช่วยบำรุงร่างกายจากภายในสู่ภายนอก พร้อมทั้งแนะนำวิธีออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัย เพื่อให้คุณสามารถดึงดูดเสน่ห์เฉพาะตัวออกมาได้อย่างเต็มที่ เพราะความสวยไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ แต่อยู่ที่วิธีที่คุณดูแลตัวเอง เรามาเริ่มต้นด้วยอาหารที่เหมาะสมกับผู้หญิงวัย สี่สิบ บวก เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงและดูอ่อนเยาว์ เมื่ออายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ร่างกายเริ่มเผาผลาญพลังงานช้าลง ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง และการเสี่ยงของโรคต่างๆ เพิ่มขึ้น เช่น โรคหัวใจ กระดูกพรุน เบาหวาน และความดันโลหิตสูง ดังนั้น การเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อเป็นการช่วยควบคุมน้ำหนัก เสริมสร้างกระดูก ป้องกันโรค และทำให้ผิวพรรณสดใส หนึ่ง โปรตีนคุณภาพสูง เสริมสร้างกล้ามเนื้อ และช่วยเผาผลาญพลังงาน แหล่งโปรตีนที่ดีสำหรับวัย สี่สิบ บวกคือ ปลา เช่น ปลาแซลมอน ทูน่า ปลาซาดีน มีโอเมก้าสาม ลดการอักเสบของร่างกายอีกด้วยนะคะ ไข่ เพราะไข่อุดมด้วยโปรตีน และโคลีนที่ช่วยบำรุงสมอง เต้าหู้ และถั่วเหลือง มีโปรตีนและไฟโตเอสโตรเจน ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน อกไก่และเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมัน ช่วยสร้างกล้ามเนื้อโดยไม่เพิ่มไขมันค่ะ ถั่วและเมล็ดพืช เช่น แอลมอนด์ วอลนัท และเมล็ดแฟกให้โปรตีนและไขมันดี เคล็ดลับเพิ่มเติมค่ะ ควรรับประทานโปรตีนให้เพียงพอวันละ หนึ่ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ สอง ไขมันดี บำรุงหัวใจและสมอง แหล่งไขมันดีที่ควรรับประทาน เช่น อะโวคาโด ช่วยลดคอเลสเตอรอลและบำรุงผิวพรรณ น้ำมันมะกอก ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ และช่วยต้านอนุมูลอิสระ ปลาที่มีไขมันสูง เช่น แซลมอน แมคเคอเรล อุดมด้วยโอเมก้าสาม ถั่วและเมล็ดพืช ให้ไขมันดี และช่วยลดอาการอักเสบในร่างกาย และดาร์กช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป มีสารต้านอนุมูลอิสระ และช่วยให้อารมณ์ดีขึ้นด้วยค่ะ เสริมเคล็ดลับดีๆอีกนิดนะคะ หลีกเลี่ยงไขมันทรานส์ เช่น มาการีน อาหารทอด ขนมอบสำเร็จรูปต่างๆ สาม คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ควบคุมน้ำตาลและให้พลังงาน แหล่งคาร์โบไฮเดรตที่ดีสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ บวกคือ ข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต อุดมไปด้วยไฟเบอร์ และช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วย มันเทศ มีวิตามิน เอ และช่วยให้ผิวสวย ถั่วแดง ถั่วดำ มีไฟเบอร์ และโปรตีนสูง ช่วยให้อิ่มนาน ผักใบเขียว และผักที่มีสีสันสดใส มีวิตามินและแร่ธาตุสูง เราควรหลีกเลี่ยงคาร์โบไฮเดรตขัดสี เช่น ขนมปังขาว ข้าวขาว และน้ำตาลทรายด้วยนะคะ สี่ แคลเซียม และวิตามินดี บำรุงกระดูก และป้องกันโรคกระดูกพรุน แหล่งแคลเซียม และวิตามินดีที่ดีได้แก่ นมแอลมอนด์ นมถั่วเหลืองเสริมแคลเซียม โยเกิร์ตไขมันต่ำ มีแคลเซียม และโปรไบโอติก ช่วยย่อยอาหาร ปลาเล็กปลาน้อย เช่น ปลาซาดีน เต้าหู้ และผักใบเขียว เช่น คะน้า บรอกโคลี เสริมเคล็ดลับอีกนิดนะคะ ควรออกแดดในช่วงเช้า สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวัน เพื่อรับวิตามินดีตามธรรมชาติค่ะ ห้า อาหารที่ช่วยลดความเครียดและเสริมสร้างสมอง แหล่งอาหารที่ช่วยผ่อนคลายและบำรุงสมอง เช่น ชาเขียว มีสารต้านอนุมูลอิสระ และช่วยให้จิตใจสงบ ดาร์กช็อกโกแลตช่วยกระตุ้นสารเซโรโทนิน ทำให้อารมณ์ดี ถั่ววอลนัท อุดมด้วยโอเมก้าสาม ช่วยบำรุงสมองและความจำ กล้วยและอะโวคาโด มีโพแทสเซียม ช่วยลดความเครียด ข้อ หก ผักและผลไม้ช่วยชะลอวัย ผักและผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เช่น บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ผลไม้เหล่านี้มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะ ทับทิมช่วยบำรุงผิวพรรณและลดการอักเสบ มะเขือเทศ มีไลโคปีน ช่วยป้องกันริ้วรอย ผักใบเขียวเช่น คะน้า ผักขม ช่วยล้างสารพิษในร่างกายได้ด้วยนะคะ และข้อเจ็ด ควรดื่มน้ำให้เพียงพอ เคล็ดลับผิวสวยและสุขภาพดี ควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบ แก้ว ควรหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง เช่น น้ำอัดลม ชานมไข่มุก ดื่มน้ำอุ่นหรือน้ำมะนาวตอนเช้า เพื่อช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารค่ะ อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือ อาหารแปรรูป เช่น ไส้กรอก เบคอน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารทอด และไขมันทราน เช่น เฟรนช์ฟราย ขนมขบเคี้ยว และไม่ควรดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนมากจนเกินไปนะคะ พวกขนมหวานที่มีน้ำตาลสูง เช่น เค้ก น้ำหวาน อาจทำให้แก่เร็วและอ้วนง่ายขึ้นด้วยค่ะ และเรายังมีตัวอย่างเมนูสุขภาพสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ บวก มาฝากกันด้วยค่ะ เริ่มต้นด้วยอาหารเช้า โยเกิร์ตรสธรรมชาติ บวกกราโนล่า บวกบลูเบอรี่ ขนมปังโฮลวีต บวกอะโวคาโด บวกไข่ต้ม และมื้อกลางวันคือ หนึ่ง สลัดไก่อบ บวกแอลมอนด์ บวกน้ำสลัดมะนาว สอง ข้าวกล้อง บวกปลาแซลมอนย่าง บวกผักนึ่ง และตามด้วยมื้อเย็น ต้มยำไก่ใส่เห็ด บวกข้าวไรเบอรี่ สอง ซุปเต้าหู้ บวกผักผัดน้ำมันมะกอก ของว่างก็เช่น ดาร์กช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถั่วแอลมอนด์ หรือวอลนัท น้ำผลไม้สกัดเย็น เมนูเหล่านี้เป็นเมนูแนะนำสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ บวกนะคะ สำหรับท่านที่มีอาหารที่ใกล้เคียงแบบนี้ สามารถปรับทำปรับใช้เพื่อไม่ให้ลำบากต่อการใช้ชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ การเลือกกินอาหารที่เหมาะสมกับวัย สี่สิบ บวก จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง มีผิวพรรณที่สดใส ลดความเสี่ยงของโรค และช่วยชะลอวัย หลักสำคัญคือ การกินอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงของหวาน และอาหารแปรรูป และดื่มน้ำให้เพียงพอ เท่านี้ก็จะช่วยให้คุณดูดี และสุขภาพดีไปอีกนานค่ะ และมาถึงสิ่งที่สองที่จะช่วยให้สาววัย สี่สิบ บวก มีเสน่ห์มากขึ้น นั่นก็คือการออกกำลังกาย วันนี้เรานำวิธีออกกำลังกายที่ถูกต้องสำหรับวัย สี่สิบ บวกมาฝากกันค่ะ เมื่ออายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ร่างกายก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลง ทั้งระบบการเผาผลาญที่ช้าลง แล้วก็มวลกล้ามเนื้อที่ลดลงด้วย ฮอร์โมนที่แปรปรวน การออกกำลังกายจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะจะช่วยให้สุขภาพแข็งแรง ควบคุมน้ำหนัก ลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน และทำให้ดูอ่อนวัย ต่อไปนี้คือแนวทางการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ บวกค่ะ หนึ่ง เดินเร็ว การเดินเร็วดีต่อหัวใจและข้อ เดินเร็ววันละ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที อย่างน้อย สี่ถึงห้า วันต่อสัปดาห์ ช่วยเผาผลาญไขมัน ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ และทำให้ร่างกายสดชื่น ควรใส่รองเท้าให้เหมาะสม และเหมาะสำหรับการเดิน เพื่อลดการกระแทก ถ้าอยากเพิ่มความเข้มข้น ลองเดินขึ้นบันได หรือเดินในเส้นทางที่มีเนิน เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มแรงต้านไปในตัวนะคะ สอง ฝึกโยคะ เพิ่มความยืดหยุ่นและลดความเครียด โยคะช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรง และลดอาการปวดหลัง เสริมสร้างสมดุล ลดความเครียด และช่วยให้นอนหลับดีขึ้น เหมาะสำหรับคนที่มีอาการคอเสื่อมหรือปวดหลังด้วยนะคะ สาม พิลาทิส เสริมสร้างแกนกลางลำตัว เหมาะสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ บวก เพราะจะช่วยพยุงกระดูกสันหลัง และปรับบุคลิกภาพให้ด้วยค่ะ เน้นการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว และช่วยลดอาการปวดหลัง เสริมสร้างความแข็งแรงของหน้าท้อง สะโพก และหลัง และที่สำคัญพิลาทิสยังสามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านด้วยค่ะ สี่ เวทเทรนนิ่ง ป้องกันกระดูกพรุน และช่วยสร้างกล้ามเนื้อ การยกน้ำหนักช่วยสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง และเผาผลาญพลังงานดีขึ้น ลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน และช่วยกระชับสัดส่วน ควรเริ่มจากน้ำหนักเบาๆ และเพิ่มความหนักขึ้นตามความสามารถนะคะ เรามีคำแนะนำดังนี้นะคะ ควรใช้น้ำหนักที่เหมาะสม อาจจะเป็น หนึ่งถึงสาม กิโลกรัม และเริ่มจาก สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อเซตก็ได้ค่ะ สำหรับผู้เริ่มใหม่นะคะ ไม่ควรหักโหมมากจนเกินไป ควรค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ห้า เต้นแอโรบิก สนุกและเผาผลาญดีด้วยค่ะ ช่วยให้หัวใจแข็งแรงและเผาผลาญพลังงานดีขึ้น กระตุ้นการทำงานของสมอง ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ลดความเครียด และทำให้อารมณ์ดีขึ้นด้วยนะคะ เรามีคำแนะนำตัวเลือกการเต้นที่เหมาะสมกับวัย สี่สิบ บวกมาฝากกันด้วยค่ะ เช่น ซุมบ้า สนุกและเผาผลาญพลังงานสูง เต้นลีลาศ ช่วยเรื่องการทรงตัวและการประสานงานของร่างกาย หก ว่ายน้ำ ดีต่อข้อและช่วยให้ร่างกายแข็งแรง การออกกำลังกายแบบไม่กระแทก เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าช่วยกระชับกล้ามเนื้อทั่วร่างกาย โดยเฉพาะแขน ขา และหน้าท้อง เผาผลาญพลังงานได้ดี และช่วยให้หัวใจแข็งแรง ถ้าไม่อยากว่ายน้ำก็ลองแอโรบิกในน้ำดูก็ได้นะคะ เป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ และข้อเจ็ด ฝึกการทรงตัว ป้องกันการล้มในอนาคต ผู้หญิงวัย สี่สิบ บวกควรฝึกการทรงตัว เพื่อลดความเสี่ยงของการล้มเมื่ออายุมากขึ้น ช่วยให้การเคลื่อนไหวคล่องตัว และช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของขา และเรามีท่าฝึกง่ายๆมาฝากกันค่ะ เช่น ยืนขาเดียว ลองยืนบนขาข้างเดียว ค้างไว้ สามสิบ วินาที และการฝึกเดินเป็นเส้นตรง ฝึกเดินให้สมดุลค่ะ และเรายังมีเคล็ดลับการออกกำลังกายให้ได้ผลมาฝากกันอีกด้วยค่ะ เช่น เลือกประเภทของการออกกำลังกายที่ชอบ และทำให้ทำได้นานและสนุกมากขึ้นด้วยค่ะ เริ่มต้นช้าๆ แล้วเพิ่มระดับขึ้น ไม่ต้องหักโหมมากจนเกินไป ออกกำลังกายอย่างน้อย สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็เพิ่มมากขึ้น มากขึ้น อบอุ่นร่างกายก่อนและยืดเหยียดหลังออกกำลังกาย ลดอาการบาดเจ็บ ดื่มน้ำให้เพียงพอ ป้องกันร่างกายขาดน้ำ และพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นตัวค่ะ สรุปก็คือผู้หญิงวัย สี่สิบ บวก ควรออกกำลังกายที่เหมาะสมกับร่างกาย ลดแรงกระแทก และเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เช่น การเดินเร็ว โยคะ พิลาทิส เวทเทรนนิ่ง หรือการเต้นแอโรบิก การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง และดูอ่อนเยาว์ มีชีวิตชีวา ไปอีกนานเลยทีเดียวค่ะ และถ้าหากบทความนี้ช่วยให้คุณมีกำลังใจ ในการพัฒนาศักยภาพและพัฒนาเสน่ห์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อส่งต่อพลังบวกให้กับคนรอบๆตัวคุณ และกดติดตามเพื่อรับบทความดีๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีแรงบันดาลใจต่อไป เพราะคุณมีคุณค่า และคุณจะผ่านมันไปได้เสมอ และสำหรับวันนี้ดิฉัน Sumarlai COB สวัสดีค่ะ